สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการรักข้ามโขง มื้อนี้มาช้าจักหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่กทม ฝนตกรถติดอากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหันครับ อ่าอยู่บ้านเฮาก็ตกบ่น้อครับแถวบ้านเฮาเนาะครับเนาะ อ่าอยากมาเล่าเรื่องอ้ายมนต์กับสาวกระรอกให้ฟังนิดนึงนะครับ ความคืบหน้าของความรักของเพิ่นนะครับ ผมคิดว่าจบไปแล้ว แต่คลิปสองคลิปที่ลงไปพุ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นได้บอกคนกลางเขามาเคลียร์เรื่องความรักของเพิ่นแล้วเพิ่นว่า แต่มื้อเช้า นี่ก็เมื่อคืนนี่เพิ่นไลน์มาบอกผมว่า สาวกระรอกโทรมาสองเทื่อผมเพิ่นบ่ได้รับ โทรกลับบ่ได้ สาวกระรอกบล็อกเพิ่นว่า ยามโทรหาอ้ายมนต์โทรได้แต่ว่ายามอ้ายมนต์จะโทรกลับหาสาวกระรอก โทรหาบ่ได้เลยบ่รู้เรื่องกัน ก็เลยให้ผมซอยประกาศลงคลิปให้แน่ ถ้าผู้ใด รู้เรื่องกับสาวกระรอกหรือสาวกระรอกได้ยินก็ให้โทรกลับเพื่อเคลียร์ใจกันให้มันจบไปเลยเราว่านะครับ เพราะว่าอ้ายเราก็ได้ไล่เขามาว่า สงสัย สาวกระรอกสิมีมือที่สองที่สาม ทำให้รักเป็นเล่านะครับเนาะ เพราะว่าผมลงคลิปไปสองสามคลิปก็บ่เห็นน้องกระรอกตอบโต้นะครับ อ่าเพราะว่าน้องกระรอกได้โทรหาเพิ่นเมื่อวานนี้ กับก่อนที่กลับไปพุ่นครับนะ เพิ่นให้เงินน้องกระรอก ใบใส่ สามพัน วันที่สิบสองเมษายนนะครับ แล้วก็ติดต่อบ่ได้เลย แล้วก็มีครั้งสุดท้าย น้องกระรอกได้โทรมาว่า ถ้าน้องกระรอกบ่ไปหาอ้ายมนต์ในประเทศไทย อ้ายมนต์ยังสิส่งเงินให้น้องกระรอกคือเก่าบ่ นะครับ อ้ายมนต์ก็ได้ถามน้องกระรอกย้อนไปว่าถ้าเป็นน้องกระรอกสิส่งเงินให้บ่ ถ้าบ่ได้อยู่นำกันนะครับนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่นะครับนะถ้าพวกเขาไปอยู่นำกันก็สิส่งเงินให้กันใส่ได้จังไดนะครับนะ อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมคิดเอาเองนะครับเพราะว่าไอ้มนต์เราคิดว่าน้องกระรอกมีมือที่สองที่สาม นะครับเราจะเคลียร์มันจบ ถ้าน้องกระรอกได้ยินคลิปนี้ก็โทรหากลับเราแน่บ่ต้องบอกเราแน่นะครับนะเสียเอาแบบใด นะครับเรื่องชีวิตความรักนะครับ เพราะว่าไอ้มนต์เราว่าเรานอนบ่หลับยังคิดฮอดน้องกระรอกอยู่ นะครับยังเป็นห่วงเป็นใยยังมักอยู่ อ่าถ้าน้องกระรอก อ่าถือแฟน หรือมือที่สองที่สามทิม กกลับมาหาไอ้มนต์เราก็ยอมรับได้คือเก่านะครับเราเว้าแบบนี้นะครับตามคลิปตามนั่นนะครับ ก็เลยให้ อ่าอยากเคลียร์ใจว่าเสียวจังไดกันแน่ สิเดินหน้าหรือสิถอยหลังหรือสิมาอยู่นำเล่าหรือสิเลิกล่ากันให้มันชัดเจนเพิ่นคิดว่าแบบนี้นะครับนะ แต่ว่าผมกับท่านผู้ชมคิดว่าก็น่าจะ บ่คือแหละครับนะขอให้ไอ้มนต์ทำใจได้แล้ว ถ้าคนหากันแพงกันเขาก็คงติดต่อมานะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ทำใจสะอายเอ้ยนะครับเรื่องเงินที่ อ่าเว้ากันไว้ว่าค่าดอง หกหมื่น งัวตัวหนึ่งทองสองบาทนะ ไอ้มนต์แล้วว่าเราได้จ่ายไป สองหมื่น กับงัวตัวหนึ่งกับค่าไขควงปาก สี่พัน นะ ก็แล้วกันไปซะเราว่า ไผที่ถือการปรับไหมหรือบ่ถือการปรับไหมก็บ่รู้ นะครับถ้าเลิกก็เลิกแบบโดยดีเราเว้านะ สิเสียค่าปรับไหมให้กันบ่หรือบ่จังไดก็บ่ฮู้นะครับนะ เพิ่นก็อยากเว้านำพ่อนำแม่นำผู้เฒ่าให้มันจบลงด้วยดีนะครับ สิอยู่นำกันต่อไปคือสิเลิกนะครับแต่ว่าผมคิดว่าบ่มีทางคืนมาแล้วล่ะครับนะ ผมว่าเลิกแล้วนะครับถ้าน้องกระรอกได้ยินคลิปนี้ก็ติดต่อมานะครับนะ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ก็ลุ้นความรักอยู่นะครับ ถ้าน้องกระรอกบ่ติดต่อมาไอ้มนต์เพิ่นก็ว่าสิอัดคลิปให้ผมลงอีกคลิปนึง แต่ว่าผมก็บอกว่า น่าจะพอได้แล้วนะครับนะเพราะว่าน้องกระรอกก็บ่ได้ออกมา แสดงความคิดเห็นอีหยังเลยนะครับ ถ้าให้พื้นที่ไอ้มนต์เว้าอยู่ผู้เดียวกะ กับมันกะจิ ผมคิดว่ามันกะสิถูกต้องบ่ล่ะครับนะเพราะว่าในฐานะผมเป็นกลางเด้ ผู้ใดสิมาเว้าในสื่อผมก็ได้นะครับเว้าได้สร้างที่สร้างสรรค์นะครับว่า บ่คิดลบกับคนอื่นก็น่าจะได้นะครับนะอันนี้ผมบ่ได้เข้าข้างไอ้มนต์บ่ได้เข้าข้างสาวกระรอกนะครับผมเป็นกลางนะครับนะ ผมบอกในฐานะสื่อกลางนะครับเพราะว่าสื่อไทยคนเดียวนะครับในรายการเปิดใจอยากให้คืนดีกันนะครับแต่ว่ากับผมคิดว่ามันเป็นไปบ่ได้แล้วนะครับนะ เป็นไปบ่ได้ดอกนะครับแต่ว่าน้องกระรอก อยากให้ไอ้มนต์ส่งเงินให้ ความคิดของของของไอ้มนต์คิดนะครับนะแต่ว่าน้องกระรอกที่บ่อยากเข้ามาอยู่นำเล่านะครับ มันก็คงสิเป็นไปบ่ได้ครับกันเป็นแบบนี้นะครับนะถ้าบ่อยู่นำกันก็สิบ่ได้ส่งเงินให้กันแล้วล่ะครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องกระรอกได้ยินคลิปนี้ก็โทรเคลียร์มันจบๆซะน้องเอ้ยอย่า อย่ามันค้างคาใจกันนะครับ ว่าสิ่งที่ แยกทางกันอุ้ยไผลูกกับน้องสองคนดอกนะ กับสาวกระรอกกับไอ้มุ่นดอกนะว่าทะเลาะกันเรื่องหยังก็บ่รู้นะครับนะ เสียไอ้คนหนึ่งออกแต่ข่าวมันก็สิหมายถึงว่ามันสิปักปำกันโพดนะครับนะ มันสิเว้าฝ่ายเดียวโพด ออกมาเคลียร์กันซะครับนะผิดกันเรื่องใหญ่กันเรื่องหยังกะหรือมีการคบทรงคบซ้อนก็บ่จักนะครับนะ อันนี้ผมก็เว้าไปในฐานะคนกลาง เพราะฉะนั้นถึงจะบอกหนุ่มไทยหลายๆคนนะครับนะ จีบสาวลาวให้คิดเบิ่งดีๆ ว่าเขาเลิกกับแฟนยังหรือคบซ้อนบ่นะครับ อ่าหรือจุดประสงค์ใดนะครับนะผมก็เตือนหลายๆคลิป เรื่องโอนเงินกยานะครับนะ ช่วงหลังๆมาเนี่ยก็รู้ทันกับเบิดแล้ว ถ้าผู้ใดยังขืนทำโอนไปแบบ ถือหลอกถือหยังกับผมก็ยุส่งเลยนะครับนะ ทุกมือรายการเปิดใจต้องเบิ่ง คำเว้าจุดประสงค์ของแอดให้ดีนะครับเขาถามนะ นะครับเขาที่ถามเลยนะครับน้องคนนี้ออกมาเปิดใจ อยากได้เงินเรียนต่อเห็นบ่คลิปว่าเมื่อก่อนนะครับนะหนุ่มไทยคนใดรับได้บ่นะครับถ้าหนุ่มไทยคนใดรับน้องคนที่เขาบอกว่าน้องต้องการทุนเรียนต่อต้องการมีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนในการเรียนเนี่ยถ้าจีบสาวคนนี้ก็ที่ได้ส่งเขาเรียนนะครับ ต้องเบิ่งฟังดีๆนะครับนะ สาวออกมาเปิดใจก็ไปแอดนี่เขาบ่ได้ผิดนะ เพราะว่าเขาบอกชัดเจนแล้ว บางคนก็บอกว่า ต้องต้องการหา แฟนมาเลี้ยงดูลูกและพ่อแม่ เข้ามาอยู่ในลาวได้ไหมนี่กับเบิ้งจุดประสงค์ดีๆนะครับนะ เพราะผมบอกไปแบบนี้ไอ้หัวหน้าไปบอกเข้าข้างเขาอีกแล้วมันบ่แม่นครับ นะเจ้าฟังบ่ดีเองหนุ่มไทยเฮาฟังบ่ดีเองนะครับนะช่วงหลังๆมาเขาระบุชัดเจนเลยเห็นบ่เรื่องต้องการวัยอายุหกสิบ เจ็ดสิบ ไม่จำกัดอายุหกสิบ เจ็ดสิบก็ได้บางคนนะ ต้องเบิ่งดีๆนะครับนะ หมายถึงว่ามาอยู่นำเขาได้ว่าหกสิบ เจ็ดสิบนะ ถ้าอยู่ได้ก็อยู่ถ้าบ่ได้กับอยู่บ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะครับ บางคนก็วัยเกษียณหกสิบ เจ็ดสิบนี่ มีเงินเดือนกินข้าราชการเกษียณนี่ เดือนละสองสามหมื่นอยู่นำเขาได้นะครับนะ เจ้ายอมอยู่นำเขาเขาก็เอานะครับ แต่ว่าขันบ่มีขันบ่มีเงินเกษียณบ่มีเงินเดือนกิน หกสิบ เจ็ดสิบปีอยู่เฮ็ดหยังกินเลยครับนะมันใส่แรงกายบ่ได้แล้วครับทำไรไถนา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันก็ต้องจ้างนะครับนะ ถ้าบ่มีเงินหลายๆนี่จบเลยนะครับนะคันอายุเจ็ดสิบไปอยู่นำเขาคันมักสาวส่ำน้อยนะครับนะเขาถึงระบุอายุง่ายครับนะ เขาก็บ่ได้โง่นะครับฟังเล่านะครับนะเขาอาจจะเตรียมกันเบ้ากันแล้วก็ได้ ว่าเออ ท่านหกสิบเจ็ดสิบก็เบ้าไปโลดไอ้เขาจะออกมาจีบมาล่มโลดเพราะว่าข้าราชการเกษียณเมืองไทยมีเงินเดือนเขาก็คิดคือกันนะครับ บ่แม่นสิเอาหกสิบเจ็ดสิบบ่มีเงินเดือนบ่มีเงินเกษียณเงินบำนาญสิเอาเป็นภาระเขาติ ถึงสิมีเงินเก็บสี่ห้าแสน ใช้เบิดภายในปีสองปีเฮ็ดจังไดกินบาดนี้ครับนะ สิบ่ คันเขาถิ่มมาสิบ่ อันยากซ้ำเฒ่าซะบ่ครับเบิดตนเบิดโตบ่ครับนะเพราะฉะนั้น อายุหกสิบ เจ็ดสิบ คันมีเงินสี่ห้าแสนนะผมว่าเก็บไปกินยามเฒ่าแก่ซะ อย่าสิไป กล้าจีบสาวลาวซะครับนะแต่เงินเจ้าเบิดเขาสิถิ่มเจ้านะ เออถ้าหกสิบ เจ็ดสิบมีเงินกกินเกษียณน่ะไปรอด เจ้าสิเอาเมียสาวส่ำน้อยเมียลาวกันก็เอาเนี่ยเอาจักสิบคนก็ได้นะครับนะ เงินเกษียณ เงินเดือนกินสองสามหมื่นสบายสบายใช้ชีวิต จนตายไปแล้วนะครับนะ อันนี้มันก็ ต้องคิดนะครับนะเพราะว่าเขาบอกในจุดประสงค์หัวข้อนั้นนั่นต้องเบิ่งซะก่อนครับ บ่แม่นทะเลทะลาก็ไปติดกับกับดักเขานะครับ มันสิเป็นคือการบาหลอกกันนะครับนะ ถ้าเขายอมรับที่เขายอมรับหกสิบ เจ็ดสิบได้คือเจ้ามีเงินกินเกษียณนะผมคิดว่านะครับนะต้องรู้ทันเกมเขานะครับ ถ้ามีซ้ำใดซ้ำหนึ่งรับจ้างรับบายหรือมีเงินเก็บหน่อยๆบ่แม่นเจ้าบ่แม่นเจ้าของกิจการอย่าสิไปสะเอะให้เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินดีกว่านะครับนะ ให้ซื้ออยู่ซื้อกินดีกว่านะครับน้ำสาวใส่หลอกใส่ไล่ก็บ่อึดนะครับนะ เพราะฉะนั้นเบิ่งจุดประสงค์มุ่งหมายให้ดีๆนะครับว่าเขาเปิดใจ มีจุดประสงค์ใดแน่นะครับ สมัยก่อนมันแม่นอยู่ครับเปิดใจออกมาบางคนเปิดใจหาแฟนหาผัวจริงๆบางคนเปิดใจออกมาเห็นเห็นคนอื่นได้ก็ ก็ออกมาเปิดใจมันก็เลยเป็นการหลอกกันผมเลยได้เฮ็ดคลิปคอนเทนต์นี้ขึ้นมาไงครับ บางคนเปิดใจได้บ้านได้เฮือนได้มอไซค์ได้ทองคำ เห็นสาวนั้นได้ก็ดึงญาติพี่น้องเขามาเปิดดึงคนในกรุงเทพเขามาได้เปิดได้เล่านะครับเพราะผม เห็นมันบ่ดีบ่งามผมก็เลยออกคลิปมาสกัด ก็รู้ทันกันแล้วมันก็ดีขึ้นนะครับนะ ช่วงหลังๆมานี่ก็ฮู้ทันกันแล้ว ยังที่ถือหลอกถือยังว่าโอ้ จักเสียเว้าคำใดนะครับนะ อ่ามีลูกมีหลานพอแห้งแล้วครับนะอายุป่านนี้แหละสิเบิ่งบ่ออกว่าว่าไผเปิดใจหาแฟนไผเปิดใจหาเงินนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นผมบ่จะย้ำหลายๆคลิปนะครับนะเรื่อง รักข้ามโขงนะครับนะจีบได้เบิดสาวลาวครับคันรู้ทันเขาคันเหลี่ยมทันสาวนะครับนะ จีบได้เบิด ถ้าเจ้าหัวทันกันนะครับเพราะว่าสมัยซุมือสมัยซุมือยุคโซเชียล ฉลาดเท่าเทียมใกล้เคียงกันเบิดล่ะบ่ว่าสาวไทยสาวลาว บ่ว่าผู้เฒ่าผู้โถเล่น โซเชียลเล่นเน็ตมีโทรศัพท์เล่นเป็นเบิด นะครับนะเพียงแต่ สิพลาดพลั้งเสี้ยววินาทีเดียวเท่านั้นนะครับเงินสิไหลออกจากถุงนะครับนะ เพราะฉะนั้นรายการเปิดใจเบิ่งเพื่อความเปิดเผยเบิ่งเพื่อความสวยงาม มันก็เป็นการรายการดีรายการหนึ่งนะครับนะ ที่ไปโทษแอดฟังบุญหรือไปโทษสาวลาวเขาออกมาสัมภาษณ์กันเตรียมกันบ่ได้ เราต้องเบิ่งต้องรู้ทันเขานะครับ นะครับเขามีถ่ายทำสิ่งที่สวยงามเบิ่งมันดีแล้วนะครับนะ แต่ผมบอกแบบนี้ผมก็ได้เข้าข้างไว้ผมเป็นกลางนะครับแต่เรื่องไอ้ม่นกับสาวกระรอกสิ เคสนี้ผมก็ย้ำเลยบ่มีไผหลอกไผนะครับนะ เพราะว่าได้ไปอยู่ทดลองอยู่นำกันสี่ห้าเดือนแล้วมันอยู่บ่ได้นะครับนะเขาก็หนีมา ส่วนเรื่องแตกแยกกันนะบ่ฮู้ว่าแตกแยกกันเรื่องหยังนะครับนะ มีคนสองคนเท่านั้นแหละสิรู้นะครับนะ เพราะฉะนั้นเรื่อง อ่าสาวลาวเปิดใจนี่ก็ช่วงหลังๆเปิดมาสาวหน้าใหม่เรื่อยๆ อายุหลายขึ้นเรื่อยๆนะครับ อายุแบบนี้หนุ่มไทยที่สมหวังนะ ถ้าอายุสิบเจ็ด สิบแปดนั้นบ่สมหวัง อายุมันห่างกันขันบ่รวยอีหลีนะครับนะ เพราะฉะนั้นย้ำเลยนะครับสาวลาวเปิดใจจีบได้แต่หัวทันเขานะ ช่วงหลังๆนี่ยูทูบเบอร์เขาจะถามเน้นไปเลยนะครับ ว่าสาวต้องการหยังสิออกมาเปิดใจต้องการหาแฟนต้องการหาคนเลี้ยงดู ยอมรับลูกหลานเขาบ่ ยอมรับพ่อรับแม่เขาบ่อยู่ใดบ่เขาก็คัดเอาล่ะครับ เขาคัดออกคัดออกบางคนเทื่อสิได้คุยกับเขาเทื่อสิได้แชทกับเขาโดนนะครับนะ เขาเบิ่งโปรไฟล์เขาเบิ่งประวัติคนนี้ก่อนเขาสิคุยกับเจ้าแชทกับเจ้านะครับ เขาเปิดใจมาบ่แม่นขี่มาคุย คนหนึ่งสองคนนะครับคนขอเบอร์ขอไลน์นะ เพื่อเผยเป็นยี่สิบคน นะครับมันยังหน่อยละยี่สิบคนนะครับนะ เปิดใจได้เงินทุกคนผมบอกเลย ได้เครื่องได้ของทุกคนในน้อยได้หลายแตกต่างกัน นะครับเห็นบ่สาวมาเปิดใจ ผู้ใหญ่ใจดีเอามาให้พันห้าผู้ใหญ่ใจดีเอามาให้สองพัน ครับบางคนให้ด้วยความเสน่หาให้ด้วยความสงสาร กลุ่มนี้ผมก็บอกได้หลายคลิปแล้วกลุ่มนี้สิบ่ถือหลอกกลุ่มนี้ทำบุญที่สบายใจ แต่อีกกลุ่มนึงน่ะ เห็นสาวไปในใจตึ๊บตึ๊บตึ๊บอ่าเฒ่าหัวพญานาคอ่ะ โอนอย่างเดียวหวังที่สิมัดใจสาวหวังที่สาวสิมา ฮักเจ้าของน่ะกลุ่มนี้ สุขภาพจิตเสีย เสียหอนเงินครับ นี่แหละครับปัญหามันมันก็เลยเป็นที่มาของการทำคลิปสกัดกันนิดนึงนะครับนะแต่ว่าก็ได้ผล ช่วงหลังๆมานี่ก็รู้ทันกันเบิดแล้ว นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็ กลับมาเรื่องของอ้ายมนต์กับ สาวอ่า นี่กระรอกนี่แหละครับนะ ความคิดของผมความคิดของผมคนเดียวนะ ผมคิดว่าคู่นี้จบแล้วนะครับนะ บ่คืนแล้ว นอกจากสาวกระรอกถ้าคบซ้อนคืออ้ายมนต์บ่าวอีหลีเนี่ย ถ้าถ้าถ้าบ่าวซุ่มนั้นถิ่มป๋า กะกลับมาหาอ้ายมนต์คือเก่าเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับนะ แต่ว่าความเป็นไปได้มันน้อยแล้วครับนะความน่าจะเป็นมันบ่มีหรอก นะครับเพราะฉะนั้นอ้ายมนต์ก็ต้องทำใจเสียนะครับนะแต่ก็ท้ายนี่ถ้าน้องกระรอกได้ยินคลิปนี้ก็ติดต่อขึ้นมาหาอ้ายมนต์นะครับเรายังรอเจ้าอยู่สวัสดีครับ